เป็นคนใจกล้าเกิดมาท้าความตายเป็นยอดคนผู้ยิ่งใหญ่
กลับไปซะได้ก็ดี ไอ้เจสันนี่มันมีแต่พลัง แต่ไม่มีสมองเลยแม้แต่นิด เมื่อวานที่งานประลองมันทำฉันขายหน้ามากเลยรู้ไหม
นับวันพ่อเลี้ยงบัญชาก็เริ่มจะขยายอิทธิพลมากขึ้น ลูกน้องที่มาทำงานให้กับพ่อเลี้ยงก็ล้วนแต่มีฝีมือ ฉันกลัวว่าวันหนึ่ง
วันหนึ่ง ถ้าความลับเรื่องที่ดินนางพันแตก พวกเราคงต้องโดนพ่อเลี้ยงบัญชาตลบหลังอย่างแน่นอน
ถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะทำยังไงดีหรอครับนาย
กว่าจะถึงวันนั้น พวกเราก็กลับอเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้พวกหัวทองมันมาทำอะไร
ฉันมั่นใจ ว่าป่าหุบพญาเสือเนี่ย คือขุมทรัพย์ของพวกเรา เหมือนกับที่ดินของนางพันนั้น
ถ้าอย่างนั้น เราให้ทีมแรกของเราเข้าป่ามาหาแร่ที่มีค่าดู ดีไหมคะ
นั่นแหละ คือสิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่
ถ้าเราได้ทำเหมืองในหุบพญาเสือ ก็คงดีนะคะ
ก็เพราะแบบนั้นไง พ่อเลี้ยงบัญชา ถึงได้ยังมีประโยชน์กับฉันอยู่
เรากลับกันก่อนดีไหมคะนาย สำรวจไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
อืมก็ดี
โอ๊ย
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ พีต้าตามจับมันมาให้ได้
ปล่อยข้า ปล่อยปล่อยข้า ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะหยุด ข้าบอกให้ปล่อย
Well, well, well. แม่ดอกไม้ป่า ฉันดีใจที่ได้เจอเธออีก
ปล่อยข้า ข้าบอกให้ไป
โอ้โอ้
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้
เอ พยศซะด้วย แบบนี้ รู้ไหมว่าฉันชอบ <laughs> อันนี้ล่ะรัก
อันนี้ข้าไม่ไปปล่อยข้าสิวะข้าไม่ไปปล่อยข้า ข้าบอกว่าข้าไม่ไป อุ้ย
เอาขึ้นรถ เฮ้ย ไอ้แก ถ้าไม่อยากตายอย่าเข้ามาแส
มานี่ทางนี้ ยิงสกัดไว้ห้ามหยุด มานี่คือรถเร็ว
บัดซบจริงๆ คราวหน้าแกไม่รอดแน่